สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไทยนิยมครามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครค่ะ วันนี้วันศุกร์นะคะ ไม่มีไลฟ์สดนะคะ แต่คุณแม่จะมีคลิปอยู่ 3 คลิปนะคะ FC ท่านใดนะคะ เห็นคุณแม่ลงคลิปแล้ว ชอบผืนไหนลายไหน F มาเลยนะคะ 0813804338 แม่สวยสกลนครนะคะ ท่านชอบผืนไหนลายไหนนะคะ ท่าน F เสื้อผ้าส่งลายมาให้คุณแม่เลย แม่สวยไทยนิยมครามสวยช่อง YouTube นะคะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้คุณแม่ด้วยนะคะ วันนี้คุณแม่มีผ้าซิ่นต่อหัวสวยสวยเป็นฝ้ายเขียนนะคะ พร้อมใส่พร้อมนุ่งเลยต่อหัวให้เรียบร้อย ขายราคาถูกมากเลยค่ะ มีอยู่10ผืนนะคะ มีอยู่10ผืนนะคะ มีอยู่10ผืนปกติคุณแม่ขายหน้าร้านผืนละ 1,800 บาทค่ะ แต่วันนี้คุณแม่มาโปรโมชั่นให้นะคะ เดือนวันเกิดของคุณแม่เองนะคะ เดือนวันเกิดของคุณแม่เอง คุณแม่เกิดวันที่10กุมภานะคะ ก็คือเดือนนี้นะคะ เดือนนี้ทั้งเดือนคุณแม่จะขายของโปรโมชั่นให้กับ FC นะคะ สายบุญในราคาถูกๆเลยนะคะ แล้ววันที่10ก็มีตั้งโรงทานหน้าบ้านนะคะ อันนี้เป็นผ้าถุงนะคะ เป็นฝ้ายเขียนมืออย่างดีเลยนะคะ ต่อหัวต่อตีนให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ต่อตีนแล้วนะคะ ต่อหัวแล้วนะคะ เย็บเป็นผ้าถุงพร้อมใส่เลยนะคะ โอ้สวยงามมากนะคะ สวยงามมาก ต่อหัวเรียบร้อยนะคะ อันนี้ผืนที่10
ค่ะผืนที่10
สวยมากนะคะ ต่อตีนต่อหัวแล้วเดี๋ยวคุณแม่ใส่ให้ดูนะคะ โอ้ตายพ่อแม่พี่น้อง มีตีนเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ต่อหัวนะคะ ต่อหัวแล้วนะคะ ต่อหัวต่อตีนแล้วนะคะ ใส่แล้วก็มีอะไรผูกนะคะ แล้วก็พับลงนะคะ พับลง พับลงเป็นขอบแบบนี้นะคะ พับลงเป็นขอบ เป็นหัวเป็นขอบนะคะ ต่อหัวต่อตีนให้ท่านแล้ว สวยงามมากนะคะ สวยงามมากนะคะ พื้นที่ที่คุณแม่ใส่อยู่นี่นะคะ เบอร์10ค่ะ เบอร์10ต่อหัวต่อตีนลงนะ ถ้ามีอะไรผูกปุ๊บแล้วก็หัวมันจะตกลงมานะคะ ต่อหัวต่อตีนเรียบร้อย รหัส10นะคะ อยู่กับคุณแม่ 1,200 บาทนะคะ เป็นฝ้ายเขียนมืออย่างดีเลย ฝ้ายเขียนมืออย่างดีต่อผ้าที่หัวแล้วก็ต่อตีนด้วย ตีนจกนะคะ ผ้าต่ออย่างดีหมดเลยนะคะ เฉพาะผ้าต่อนี่ก็เกือบ20 เซน 20 เซนแล้วก็คูณ2 เมตรนะคะ อันนี้คือผ้าต่อหัวแล้วนะคะ รหัส9ค่ะ แล้วก็ต่อตีนอีกนะคะ ต่อตีนอีกนะคะ ต่อตีนอีกสวยงามมากนะคะ เป็นฝ้ายเขียนมือค่ะผืนละ 1,200 บาท ต่อหัวต่อตีนพร้อมใส่เลยเหมือนคุณแม่ใส่อยู่ตอนนี้ รหัสที่คุณแม่ใส่รหัส10นะคะ แต่ผืนนี้รหัส9นะคะ เป็นฝ้ายเขียนมืออย่างดีเลย 1,200 บาทนะคะ รหัส9นะคะ รหัส9ต่อหัวต่อตีนให้เรียบร้อยนะคะ รหัส9ค่ะ เวลาใส่หัวก็จะพับลงมาแบบนี้นะคะ เวลาใส่หัวก็จะพับลงมาแบบนี้นะคะ สวยงามมากค่ะ สวยงามมาก ตัวนี้รหัส9นะคะ ตัวนี้รหัส9ค่ะ รหัส9นะคะ รหัส9มีทั้งหมด10รหัสคุณแม่เพิ่งทำมา ตัวนี้รหัส8ค่ะ รหัส8นะคะ ตัวที่คุณแม่ใส่รหัส10นะคะ มีผืนเดียวสีน้ำตาล limited นะคะ มีผืนเดียวสีน้ำตาล limited เป็นฝ้ายเขียนมืออย่างดีเลยนะคะลายขอพระราชทานตัว S เลย 1,200 บาทนะคะ ลายขอพระราชทานตัว S เลยต่อตีนให้เรียบร้อย ต่อหัวให้เรียบร้อยเย็บเรียบร้อยพร้อมใส่เลยนะคะ พร้อมใส่เลยนะคะ พร้อมใส่เลย 1,200 บาทค่ะ ผ้าต่อหัวก็เยอะๆนะคะ อย่างดีใส่แล้วก็มัดลงเลยนะคะ ใส่แล้วก็พับลงอย่างนี้ค่ะ เวลาใส่ผ้าซิ่นนะคะ พับลงก็จะเป็นต่อตีนด้วยอย่างนี้ค่ะ ผืนละ 1,200 บาทนะคะ ตัวนี้รหัส8ค่ะ ตัวนี้รหัส8นะคะ ตัวนี้รหัส8ค่ะ ตัวนี้รหัส8 1,200 บาทค่ะ ต่อมารหัส7นะคะ ต่อมารหัส7เป็นฝ้ายเขียนมืออย่างดีเลยค่ะ เป็นฝ้ายเขียนมืออย่างดีลายสายฝนนะคะ ตัวนี้ต่อแต่หัวไม่ได้ต่อตีนนะคะเพราะมันยาวแล้วนะคะ ต่อแต่หัวนะคะ ไม่ได้ต่อตีนนะคะ รหัส7ค่ะ 1,200 บาทนะคะ 1,200 บาทค่ะ สวยงามมากชอบผืนไหนลายไหนนะคะ แคปนะคะ แล้วก็โทรหาแม่สวยได้เลย 0813804338 หมดแล้วหมดเลยนะคะ ต่อมารหัส6ค่ะ ต่อมารหัส6นะคะ ต่อมารหัส6ค่ะ ต่อมารหัส6ลายหัวใจร้อยเรียงเป็นหนึ่งเดียว ต่อมารหัส6นะคะ รหัส6ค่ะ รหัส6นะคะ รหัส6ค่ะ ผืนละ 1,200 บาทนะคะ ผืนละ 1,200 บาทเท่านั้นเองค่ะ รหัส6นะคะ ต่อมาเป็นรหัส5ค่ะ ต่อมาเป็นรหัส5นะคะ สวยมากค่ะลายตัว S นะคะ สวยมากลายตัว S ค่ะ 1,200 บาทนะคะ ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะ ต่อหัวต่อตีนให้เรียบร้อยค่ะ ต่อหัวต่อตีนให้เรียบร้อยพร้อมใส่นะคะ ขายหน้าถนนผ้าคามผืนละ 1,500 นะคะ แต่ขาย FC สายบุญของคุณแม่ผืนละ 1,200 บาทเท่านั้นเองค่ะ 1,200 บาทเท่านั้นเองนะคะ ผืนละ 1,200 บาทเท่านั้นเองค่ะ ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะ ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลย 1,200 บาทค่ะ ต่อมารหัส4ค่ะ ต่อมารหัส4นะคะ ฝ้ายเขียนมือค่ะ รหัส4ค่ะ ต่อผ้าให้อย่างดีเลยนะคะ ต่อ ตอนนี้ไม่มีต่อตีนนะคะ มีแต่ต่อหัวเท่านั้นนะคะ 1,200 บาทค่ะ 1,200 บาท รหัส3ค่ะ รหัส3รหัส3นะคะ รหัส3ค่ะ รหัส3นะคะ รหัส3ค่ะ 1,200 บาทเท่านั้นเองนะคะ ต่อมารหัส2ค่ะ ต่อหัว ไม่มีต่อตีนค่ะ ตัวนี้พอยาวแล้ว รหัส2นะคะผืนละ 1,200 บาทค่ะ 1,200 บาทค่ะ ต่อหัวเย็บตรงให้เรียบร้อยนะคะ ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะ ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลย ลายใบโพใหญ่ค่ะ ลายใบโพใหญ่ ต่อตีนต่อหัวให้เรียบร้อยค่ะ ต่อหัวต่อตีนให้เรียบร้อยค่ะ ผืนละ 1,200 บาทนะคะ ลายใบโพใหญ่ค่ะ คุณแม่ต่อหัวต่อตีนให้เรียบร้อย ชอบผืนไหนลายไหนนะคะ แคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะ ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ลงคลิปรีบ F เลยนะคะ คุณแม่ยังอยู่ร้านอยู่นะคะ ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลย 0813804338 ค่ะ วันนี้ไม่มีไลฟ์สดนะคะ วันนี้ไม่มีไลฟ์สดจะไลฟ์พรุ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวยกคลิปสัก2คลิป3คลิปก็จะเคลียร์งานตัดนะคะ ไม่มีลงคลิปนะคะ ไม่มีไลฟ์สดนะคะ จะไลฟ์พรุ่งนี้วันเสาร์ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณค่ะ